กับสำหรับคนที่ใช้งาน MacBook นะครับ หลายคนก็มักจะ ต้องการใส่เคสนะครับ นี่เป็นตัวอย่างเคส แบบแข็งนะครับ ทางด้านล่างก็ ฝาพับด้านบนนะครับ ซึ่งปกติแล้วเราเองก็ไม่ได้ใส่นะครับ ใครที่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับเรามองว่า ไม่ใส่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง จุดที่น่าสนใจนะครับ หากเราใส่เคสนะครับ หากเป็นเคสแบบ ลื่นนะครับ ก็อาจจะเกิดปัญหาเวลาเราหยิบจับถือพกพาต่างๆ ก็อาจจะ ร่วงได้นะครับ ต้อง มองหาเคสที่ลักษณะด้านนะครับ หลายคนก็ใส่เพื่อป้องกันรอยนิ้วมือ รอยขีดข่วนการกระแทกต่างๆนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ว่า สำหรับเรามองว่าถ้าหากไม่ได้พกพาไปไหนมาไหนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่เคสก็ได้นะครับ สำหรับการใส่เคสนะครับ ก็ช่วยในส่วนของการ จับตัวเวลาเปิด ตัวหน้าจอนะครับ แต่ว่าก็จะเพิ่มน้ำหนักนะครับ ก็จะเพิ่มน้ำหนักตัวเคสนะครับ ให้กับฝาพับด้านบน เวลาเราใช้ไปนานๆก็อาจจะทำให้ ตัวบานพับด้านล่างนะครับ เวลาเราเปิดปิด ก็อาจจะเกิดการกรอนได้มากกว่าปกติ เนื่องจาก มีน้ำหนักทั้งตัวเวลาเราพับเก็บกดทับหรือว่า เราเอนหน้าจอไปด้านหลังนะครับ น้ำหนักก็จะเพิ่มมากขึ้นกว่าปกตินะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือฝุ่นมาเกาะตามขอบเคสนะครับ ก็อาจจะทำให้ เกิดการสะสมความชื้น แล้วก็บางครั้ง เราติดสติกเกอร์นะครับ ตัวเคสก็จะไปดัน ตัวสติกเกอร์ที่เราติดได้นะครับ นี่คือจุดหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ